อุ้ยน่าอีทมากชามเท่าไหร่คะแม่
ขายสามสิบห้าบาทจ้า
อู้ถูกมาก อุ้ยอร่อย
ชอบป่ะชอบเลย
ชอบเลยอุ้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 ย
อร่อยจริง
แก๊งกุหลาบไฟถ้าวันนี้ยังไงกูก็ต้องตบกับอีกลุ่มนี้แหละกูว่าเราต้องเริ่มหาเรื่องก่อนวันแรกบุเดินมาเลยเอาตบก็ตบวันนี้แหละยังไงมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะก็แบบกวนแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ สวัสดีจ้าวันนี้นะจ๊ะกลับมาแล้วนะจ๊ะกับรายการลองไม่ใช่ลองแลว่ะอีเหี้ยรายการอิ่มเอม อิ่มเอมที่ร้านลองแลนะจ๊ะอันนี้เป็นร้านเขาเรียกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ใกล้บ้านนะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อหมกหมูหมกแต่เราไม่กินเนื้อไงหมกก็คือทำให้แบบมันไม่ได้สุกแบบสุกสะดุ้งขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยใช่ปะ
แต่บางคนชอบด่านะแบบทำไมสั่งหมกมาแล้วแบบพี่ทำไมหมูไม่สุกเนื้อไม่สุก
เออ
จะนัก
เขาเรียกว่าหมกค่ะถ้าอยากสุกก็คือสั่งสุกอันนี้คือหมกเดี๋ยวลองดูนะคะอันนี้อยู่ร้านลองแลอยู่แถวบ้านอันนี้เส้นอะไรอ่ะ
ใช่เขาเรียก บางวัด
แยกบางคูวัดติดถนนแต่ว่าต้องขับเข้ามาตามึงต้องดีจริงๆอ่ะเอาเล็กตกเล็กตกหมกหมูหมกใช่ไหมไม่เอางอกมาก่อนหนึ่งลูกชิ้นมีไหมจ๊ะ ลูกชิ้นหมูอ่ะนี่จ้ะลูกชิ้นหมูสี่ไม้แม่มีกากหมูมีใดๆไหม
เตรียมหมดค่ะ
กากหมด
ค่ะจ๋า
มาช้าไปใช่ป่ะ
ได้เลย
เริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมงแม่
เอ่อก็ขายได้แปดโมงเช้าเริ่มเริ่ม
แปดโมงเช้าเลย
จ้ะเอาจริงก็ความพร้อมเอาจริงก็เก้าโมง
เก้าโมงปิดกี่โมงจ๊ะ
ห้าโมงเย็น
ปิดห้าโมงเย็นแต่อยู่ไม่ถึงห้าโมงเย็นที่หมดก่อนทุกที
จ้า ค่ะกำลังกำลัง
ได้ค่ะ ได้จ้ะมีคนน่ะแนะนำมาให้กินว่ามันอยู่ตรงใกล้บ้านแต่ว่าไลน์แมนเหมือนจะยังไม่มีอ่ะแล้วข้างรอบข้างก็เป็นแบบอู่ซ่อมรถอ่ะมึงวันนี้นะคะเรื่องที่น้องเอ็มจะมาเล่าก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตวัยมัธยมค่ะ
ย้อนย้อนวัยเลยเหรอ
ย้อนไปเลยอันนี้ก็ย้อนกลับไปตอนมัธยมอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่จำอยู่ในหัวสมองทุกวินาทีอาจจะเคยเล่าไปในรายการอื่นแล้วแต่อันนี้คือจะมาเล่า detail ความละเอียดทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณม สี่เราเนี่ยใช้ความเก่าของเราอ่ะมึงเข้าใจป่ะโรงเรียนกลัวมันจะเป็นอนุบาลแล้วเข้าประถมได้เลยประถมขึ้นมต้นได้เลยมต้นก็ขึ้นมปลายได้เลยหมายถึงว่าถ้าเป็นเด็กโรงเรียนเก่าอะไรเงี้ยกูก็อยู่ม สี่ก็เข้ามาณตอนนั้นเราก็คิดว่าเราเป็นดาวอ่ะมึงเพราะว่ากระเทยในโรงเรียนมันมีไม่กี่คนกระเทยหลายคนแต่ที่กากันแล้วแบบรู้เลยว่าอีนี่ชื่ออะไรอ่ะคือเอมคนเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ยอ่ะก็เข้ามาเรียนตอนแรกเข้ามาไปอยู่ห้องสองก่อนห้องสองคือห้องรองคิงอ่ะมันจะมีห้องคิงใช่ไหมอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันเรียนกันเก่งไปมันเป็นวิทย์คณิตก็ย้ายมาอยู่ห้องห้าห้องห้าคือกระเลวกระลาดไม่ไหวแล้วคือเอาจากทุกคนที่แบบไม่ติดจากที่อื่นหรือว่าเรียนโง่ๆอะไรเงี้ยก็มาอยู่รวมกันกูก็มาอยู่ห้องห้าก็มาเป็นดาวมาอยู่กับแก๊งกุหลาบไฟคือแก๊งนี้แหละเป็นแก๊งที่ก็จะมีถ้ามีรูปนะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูก็มีอีกิ่งอีทรายชาวเรียกว่าอีทรายเล็กนะแล้วก็อีน้อย
แล้วแก๊งกุหลาบไฟนี่ใครตั้งชื่อ
กู กูกูเสลอไหมเนาะมึงเสลอตอนนั้นดูเรื่องที่ด้าซาตานมันมีแก๊งกุหลาบไฟก็คือกุหลาบไฟอะมึงอีดอกคือปีนี้กูสามสิบกว่าแล้วมึงนะตอนนั้นก็คือเก๋อะมึงเข้าใจปะกูก็อ่ะก็อยู่กัน สามสี่ คนทีนี้มันก็จะมีเด็กใหม่จากต่างโรงเรียนเข้ามาอยู่ด้วยก็จะมีชื่ออีไซเหมือนกันผมตรงผมประมาณนี้อีไซเนี่ยจะมาเรียนประมาณ สิบเอ็ดโมงบ่ายออกอย่างนี้เลยเสื้อตัวใหญ่ใส่แต่ชุดพละนมใหญ่ๆปากแดงๆอุทัยทิพย์หน้าขาวๆสวยมวยๆเทสมปลายทุกคนแล้วมีความรู้สึกว่าความสำคัญของเราอ่ะมันกำลังจะน้อยลงไปมึงเข้าใจปะเราก็รู้สึกว่า อีแล้วคุณครูอ่ะครูฝึกสอนก็จะเป็นครูวัยรุ่นอะไรมึงแบบว่าก็จะแบบน้องทรายนู่นนี่นั่นแต่กลุ่มกูจะเรียกอีเลยแล้วก็จะมีอีดีชื่อดีเป็นทอมนะแต่ชื่อดีผมตรงเหมือนกันอีดีนี่ก็ผมตรงไม่ไหวบ้านอยู่โคลามสนิทกับอีทรายเขาก็นั่งอยู่ด้วยกันหน้าเขาเป็นคนกวนส้นทั้งคู่เลยแล้วก็จะมีอีส้มมั้งหรืออีอะไรนั่นแหละกลุ่มกลัวกลุ่มเขาเรามีความรู้สึกว่าเราจะไม่ถูกกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยขอบคุณค่ะอุ้ยน่าอีทมากชามเท่าไหร่คะแม่
ขายสามสิบห้าบาทจ้า
เท่าไหร่นะ
สามสิบห้า
สามห้าบาท
อู้ถูกมาก
แม่เอมเอาน้ำอะไรคะน้ำ
โคกจ้ะโคกจ้ะ
นมโค้กหมดเหลือเขียวแดงสไปซ์
โคกหมด ไอแดงเอ้ยสไปร์ดีกว่าสไปร์สไปร์ไอแดงมันเป็นนักสู้นะอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะเห็นไหม เห็นปะอันนี้คือหมูหมกใช่ปะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูดิโอเค
สั่งสไป
สไปร์ไงสไปร์สไปร์ไง
ก็พี่บอกไอแดง
มีน้ำแดงจะกินน้ำส้มกูบอกว่าไอแดงมันเป็นนักสู้กูไม่ได้อยากกินน้ำแดง
กินกินหน่อยแล้วกัน
ทำไมวะกูอยากกินน้ำแดงทำไม อ๋อหมูหมกมันก็จะมีความแบบอย่างเงี้ยเหมือนลวกน้ำหนึ่งสองสามอ่ะใช่ปะ
อ่าแต่บางร้านก็จะแบบไม่ค่อยสุกแล้วหมก
ไม่สุกเกินไปใช่ปะ
แบบไม่สุกแล้วลงเลยแบบพร้อมกับน้ำร้อนแบบมันก็จะไปสุกข้างในมันเอง
บุยเส้นก็คือเวอร์มากนะไหนลองชิมน้ำก่อนว่าต้องปรุงเปล่าร้านนี้ อุ้ยอร่อย
ชอบปะชอบเลย
ชอบเลยอุ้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 ย
ไม่จกตา
ไม่จกอันนี้ไม่หลอก
ค่ะลูกชิ้นค่ะ
อุ้ย อุ้ยอันนี้ลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมู
ไม่ผสมแป้งใช่ปะ
ไม่ค่ะ
พอแป้งล้วนเลยเหรอ
หยอก
นี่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 เห็นไหมเห็นไหมน้ำมันต้องไม่เยอะมากนะจะมันต้องคลุกคลิกไหนลองลูกชิ้นสิ
อร่อยเหรอ
อุ้ยมันดีนะเนี่ย อืม ดีมากดีเลยอ่ะ
ชอบเลย
อือหือ
กินที่มันทำงานสามสิบวันคือกินข้าว
กินก๋วยเตี๋ยว
ไม่กินข้าวหนึ่งวันก๋วยเตี๋ยวยี่สิบเก้าวัน
<laughs> มึงกูชอบก๋วยเตี๋ยวมากเลยอ่ะแล้วอันนี้มันก็อยู่แถวบ้านจริงๆอ่ะ อือหือ
เนี่ยถ้าอร่อยจริงต้องเหงื่อออกไง
อืมเออยังออกหัวมันเปียกอ่ะแล้วต่อก็คือไม่ถูกกันแล้วตอนนี้ใส่นอนมปลายอ่ะมันจะมีการตบตีกันเกิดขึ้นตลอดอ่ะมึงเข้าใจปะไม่ได้บอกว่าทุกคนนะก็คือไม่ชอบที่หน้าไม่ชอบกันไม่ชอบกันโดยสิ้นเชิงอ๋อกลุ่มกูมีอีใหม่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อืมอร่อย
อร่อยจริง
เสร็จปุ๊บวันนั้นก็เป็นวันสอบสอบเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามวันมปลายเนี่ยจะสอบวันเว้นวัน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 ก็ไปนั่งแดกข้าวกันก็เลยมีคือว่าถ้าวันนี้ยังไงกูก็ต้องตบกับอีกลุ่มนี้แหละเพราะมันเป็นการสอบครั้งแรกตบเลยเพราะถ้าตบวันแรกเนี่ยอีกสองวันเราจะไม่ได้สอบนึกออกปะเพราะว่ามันเป็นการสอบแบบกลางภาคก็ไปนั่งโรงอาหารบุญบาปทั้งโรงอาหารมีแค่กลุ่มกูกลุ่มมันเท่านั้นกลุ่มกูนั่งนี้กลุ่มมันนั่งมาตรงนู้นกูก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมากินนี่แหละหมูน้ำตกตามสไตล์แล้วก็สั่งอีมะขามคั่วที่เป็นโรยน้ำตาลกูก็นั่งอีกิ่งเนี่ยอีตัวยุเลยกูว่าเราต้องเริ่มหาเรื่องก่อนวันแรกถ้าไม่หาเรื่องเนี่ยเราจะตบกันโดยไม่มีเหตุผลวันสุดท้ายกูก็แดกมะขามกิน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  กินนี้ด้วยแป๊บนึง ก็เริ่มจากปลาเม็ดมะขามอะที่เกลียวแล้วอะปลาไปฟิบเขาก็นิ่งกูก็ปลาอีก นิ่ง เริ่มถี่แล้ว นิ่งไม่สนใจฝักมะขามเลยฝักก่อนฟับ นิ่งว่ะอีกฝักนึงสิฟับนิ่งถุงเลยพอรู้สึกว่ามึงเข้าใจปะอีพวกนั้นเขาคงจะนับถือแบบศาสนาพุทธด้วยแบบการไม่ตอบโต้คือดีที่สุดอะไรเงี้ยกูปาถุงมะขามไปเลยบุ๊เดินมาเลยเอาตบก็ตบอีวันนี้แหละยังไงยืนเลยเพื่อนกูสี่ตัวแก๊งกุหลาบไฟอีใหม่อีหน่อยอีซายอีกิ่งสี่ตัวรวมกูเป็นห้ามึงเหี้ยอะไรอีเอ็มอีดีคนที่เป็นทอมเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะก็แบบกวนแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
แม่มาแล้วหนึ่ง
บุ๊ต่อยกูเลยต่อยกูเลยอีดีกูว่าอ้าวได้ดิ ลุมกูใหญ่เลยสามสี่คนกูตบไปประมาณสิบวิอ่ะอีพวกเนี่ยถึงลุกอ่ะกูก็ไม่รู้สึกอะไรก็ตบกันไปยื้อกันไปยื้อยื้อยื้อโอ้โหมึงตบกันแบบพังอ่ะตรงขยงขยับเละเทะหมดเลยตบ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 ก็ตบก็เตี๋ยวซาดกันเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะเฮ้ยอาจารย์มาเราต้องเดินหนีแล้วถ้าอาจารย์มาเราต้องแยกก่อนเพราะงั้นเดี๋ยวจะโดนหนักกูก็เดินออกอีไม่เพื่อนกูยืนอยู่อย่างเงี้ย เอ็มไปทำอะไรมาอีใหม่นั่งอยู่กับกูค่ะ <laughs> มึงก็อยู่กับกูมึงก็อยู่กับกูแต่ใหม่ไม่ตบถ้ามีเรื่องอีใหม่เขาจะไม่ตบอยู่แล้วก็ไปเข้าฝ่ายปกครองกับเป็นเรื่องเป็นราวนู่นนี่นั่นกูก็ถามเพื่อนกูว่าพอเข้าฝ่ายปกครองเสร็จแล้วรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกูถามว่าอีพวกเหี้ยเนี่ยทำไมถึงไม่ลุกตอนที่กูโดนตบพวกกูไงปะอยากดูเชิงมึง ว่าดูเฮียมอะไรอะมึงกูโดนลุมอยู่ไง
ดูนานไปวะ
เออดูนานไปเสร็จปุ๊บเรื่องก็ได้สอบถึงวันสุดท้ายเดี๋ยวพักกินสักครู่หนึ่ง อืม มึงชอบ หัวเปียกกันหมดแล้วไม่น่าอาบน้ำมาเลย ก็เข้าแบบปกครองใช่ไหมวันสุดท้ายคือการเอาคืนของการสอบอยู่แล้วจะมีการตีกันทั้งหมดหน้าโรงเรียนกับหลังโรงเรียนเนี่ยประมาณหมื่นกว่าคู่เพราะทุกคนจะต้องหลังวันสอบเสร็จแต่กลุ่มกลัวเปิดไปแล้วก็เลยโทรตามรุ่นพี่ที่เป็นกระเทยคนหนึ่งชื่อพี่เป้ สนิทกันเลยพี่เป้ก็เป็นตัวใหญ่ตัวหนึ่งในราชบุรีเดี๋ยวกูเคลียร์เพื่อนกูเองอีเป้เรียกเพื่อนมามาสามคนกลุ่มตอนนี้มีแล้วเกือบสิบคนเยอะแล้วกลุ่มของเราเยอะแล้วเดี๋ยวกูตบอีดีอีนั่นตบอีนั่นปั๊บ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 เจอกันที่ซอยเจริญสุขหน้าดอรอมจะมีซอยเจริญสุขเขาเรียกว่าเป็นหอหอเจริญสุขใครก็ต้องไปกันที่นั่นแหละว่าไปกลุ่มอีซายเนี่ยเป็นเด็กโพธารามไม่น่าจะมีเพื่อนอีซายฝั่งตรงข้ามที่ตบกันไปแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีเพื่อนเพราะว่าเป็นเด็กมาจากไกลอะไรเงี้ยเจอกันสี่โมงครึ่งเลิกเรียนเลิกสอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยกลุ่มอีซายอ่ะมีประมาณสองร้อยคนสามซอยเนี่ยกลุ่มอีซายหมดเลย กูอยู่อย่างเงี้ยว้าวโดนแน่แน่ โดนแน่แน่เลย
ไปทำไม
ใจดีสู้เสือกูเอาไงดีอีเป้อี ฝั่งนู้นเยอะแต่บอกกันไม่รู้จักใครไงอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าผู้ใหญ่สองฝั่งรู้จักกันทีนี้เคลียร์เป็นคู่เลยมึงจะใครใครกับใครใครกับใครใครกับใครอีนี่กับกูไม่ติดใจกูอ่ะกูโล่งแล้วกูรอดแล้วอีนี่ก็ไม่ติดใจอีนี่ไม่ติดใจติดใจคู่เดียวคืออีหน่อยกับอีทรายเพราะเขาเคยมีปัญหาเรื่องทอมคนเดียวกันอีทรายเนี่ยน่าจะตบไม่เก่งอีหน่อยกลุ่มกูเนี่ยเป็นคนที่เที่ยวกลางคืนมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่มามสามก็กะกันเที่ยวสตาร์บูมเที่ยวออกกันเที่ยวผับอะไรเงี้ยรู้จักเด็กนอกเยอะบอกโอ้โหถ้าอีหน่อยตบกับอีทรายเนี่ยอีทรายตายอีฝั่งหนูก็เดินมาห้ามยุ่ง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 ผู้ใหญ่ฝั่งนู้นคนหนึ่งฝั่งกูคนหนึ่งฝั่งนู้นอีทรายฝั่งกูอีหน่อยแยกกันไปตบกันอยู่ตรงนู้นกูอู้สบายแล้วอีหน่อยถักเปียไปเลยสองอันตามสไตล์กูนั่งรอแบบนั่งกินน้ำอยู่ในโรงเรียนอีหน่อยชนะอยู่แล้วอะมึงเพราะว่าเพื่อนเราตบเก่งอะ
มั่นใจเพื่อน
มั่นใจเพื่อนอยู่แล้วไม่ถึงห้าทีกูมองไปนั่งเรียนอีหน่อยเดินมาเงี้ย ร้องไห้มาเลยเปียเปอยุ่งหมดอีทรายเนี่ยน่าจะเป็นต้นตำรับของราชบุรีเลยที่จับหัวโขกพื้นอะโขกโขกโขกขยี้โขกโขกขยี้อีหน่อยหัวยุ่งหมดเลยอะหลังจากนั้นกลุ่มอีทรายโดนไล่ออกหมดเลยกลุ่มกูอยู่รอดปลอดภัยเป็นตัวแม่เหมือนเดิมเพราะเจอตัวจริงเข้าไปตัวจริงโดนไล่ออกตัวนั้นก็เลยเป็นตัวแม่ดีไม่มีกูวันนั้นอะนั่นแหละก็เป็นเรื่องราวแล้วที่มันพีคกว่านั้นก็คือไม่ได้มาเล่าเรื่องตบตีปัจจุบันกูกับอีทรายเนี่ยฝั่งนู้นอะแล้วก็กลุ่มเนี้ยสนิทกันมากสนิทแบบสนิทมากสนิทแบบสนิทมากอะ
มันเป็นนะพี่แบบถ้าถ้าแบบเคยมีเรื่องด้วยกันแบบพอโตกันมันก็แบบมันวัยเด็กอ่ะมันก็จะคุยกัน
อืม ใช่ มึงวันนี้เจอหน้ากันก็ถามนะวันนั้นตบกันทำไมแล้วทุกคนก็ให้ไปเสียงเดียวว่าคนที่กวนที่ตีนที่สุดน่าจะโดนที่สุดคือกู <laughs> กูเป็นคนเริ่ม
ไม่โดนว่า
เออไม่โดนวะก็คือถึงบอกว่ามปลายมันมีอะไรให้สนุกกว่าสมัยนี้เยอะอะไรเงี้ยไม่ได้สอนให้ไปตบตีเว้ยแต่จะบอกว่าอยากให้ไปเรียนช่วงมัธยมมาสนุกสุดๆแล้วแล้วเพื่อนทุกวันนี้ที่สนิทก็เพียงจะกลุ่มมัธยม
มันเหมือนรู้ใจกันนะ
ใช่ทุกวันนี้จะสนิทกับกลุ่มมัธยมมากที่สุดเหมือนแบบกลุ่มมัธยมเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ไม่ถามว่าทำงานอะไรว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่แต่จะถามแม่ว่าแม่มึงเป็นไงบ้างไอ้ป่วยเป็นไงบ้างพ่อมึงหายยังก็เป็นเรื่องเป็นราวถือว่าถ้านับเรื่องมปลายก็น่าจะใหญ่สุดของการตบตีนะเพราะว่าเกือบโดนไล่ออกด้วยแต่ว่าเราน่าจะได้โควต้าแบบเป็นเด็กเต้นอะไรเงี้ย อืมดีดีแบบไม่โกรธร้านหยุดทุกวันอะไรแม่
ทุกวันอังคารค่ะ
อ่าจำไว้นะคะร้านหยุดทุกวันอังคารชื่อร้านว่าลองแลนะคะ
ใช่
ชีวิตมัธยมเป็นชีวิตที่สนุกที่สุดแล้วนะคะก็ใครที่มีเพื่อนเนี่ยก็หาเพื่อนไว้ดีเพราะว่าคนที่เห็นหน้ากันทุกวันอ่ะอาจจะไม่ใช่เพื่อนที่จริงๆของเราก็ได้นะคะก็อยากให้รักษาเอาไว้แล้วก็ฝากอีกหนึ่งร้านนะคะอันนี้ก็มาจ่ายตังค์กินเหมือนกันนะจ๊ะเพราะว่าเป็นร้านที่อร่อยจะแนะนำร้านอร่อยแล้วกันร้านไหนจ้างก็เดี๋ยวไปนั่นแหละร้านไหนไม่จ้างก็เดี๋ยวมาเองชื่อร้านว่าลองแลนะคะอยู่ตรงแยกบางคูวัดมองซ้ายมือถ้ามาจากรังสิต
อันมาจากปากเกร็ดก็คือข้ามสะพานนนทวีมา
สักอย่างเดี๋ยวปิดป้ายเอาไว้แล้วก็ให้เบอร์โทรไว้อ่ะตามนั้นหมกเนื้อหมกหมูนะคะแล้วก็ลูกชิ้นลูกชิ้นอร่อยอันนี้ปิ้งก็สดเลยอ่ะลาไปแล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปจ้ะ
กับข้าวกับกับข้าว One, two, three, four. กับข้าวกับกับข้าว